สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมคุงชายแจ็ค Channel สำหรับ EP นี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆ ไปเช็คระยะ 18,000 กิโลของเจ้า CBR 500R นะครับผม อันนี้ก็ได้ระยะเวลาสมควรแล้ว ไมล์ผมวิ่งอยู่ประมาณ 17,000 ไปปลายๆกับ 18,000 เนี่ยนะครับ พอดีว่างนัดคิวไว้ ก็เลยไปเลยดีกว่า อันนี้ผมไปเช็คระยะที่ Big Wing รามอินทราเหมือนเดิมนะครับ รอบที่แล้วก็ 12,000 กิโลก็มาที่นี่เหมือนกัน วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับ ก็มีนัดคิวเขาไว้ 10 โมงครึ่งครับ ก็วิ่งมาเส้นเดิมครับ รามอินทราแล้วก็ตัดเข้ามาเลียบด่วน ก็ออกประมาณเกือบๆ 10 โมงอะครับ รถมันก็จะซาๆหน่อย ถ้าเช้าก็รถติด รอบที่แล้วนะครับ เช็คระยะที่ 12,000 กิโลก็โดนค่าใช้จ่ายไปประมาณ 2,000 กว่าบาท ก็มีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอะนะครับ มีเปลี่ยนไส้กรอง มีแหวน น้ำมันเครื่อง แล้วก็ค่าแรงครับ ประมาณ 2,000 กว่าบาท ก็รายละเอียดเพื่อนๆก็ไปดูที่ EP ก่อนหน้านี้ก็ได้ ส่วนรอบนี้ 18,000 ผมศึกษามาคร่าวๆแล้วก็คือประมาณว่าเหมือนเราจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วยก็ได้หรือไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ เขาไม่ได้บังคับเรา แต่หลักๆเขาก็จะเช็คนู่นนี่นั่นให้ครบตามระยะครับผม แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดเหมือนมันจะมีเปลี่ยนไส้กรองนะ แต่ผมไม่ชัวร์เดี๋ยวต้องไปดูหน้างานอีกทีหนึ่ง แล้วก็รถผมตอนนี้นะครับ ก็ 18,000 กิโลใช่ไหม มันอยู่ในระยะ 2 ปีพอดีเลย เกือบๆก็เนี่ยผมเลยเอารถอะมาเช็คนิดนึง เพราะว่า ตรงใต้เกียร์ผมอะครับ ตรงท่อผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นน้ำยาหล่อเย็นหรือเปล่านะ สีฟ้าๆ มันมีรอยซึมออกมาด้านใต้ท้องอะครับ แล้วก็ลองเอาพวกกระดาษทิชชู่พวกอะไรเช็ดอะ พอเช็ดไปปุ๊บสักพักนึงขี่ประมาณสัก 3-4 วันเนี่ยครับ มันก็จะมีซึมๆ แต่มันซึมไม่เยอะนะเพื่อนๆ นิดเดียวเองเหมือนเป็นไอๆออกมาครับผม ผมก็เลยไม่แน่ใจก็เลยเนี่ยมันยังอยู่ในระยะประกัน 2 ปีอยู่ก็เลยเดี๋ยวให้ช่างเขาเช็คให้ดูละเอียดดีกว่าว่า มันมีซีลรั่วไหมน็อตขันไม่แน่นไหมหรืออะไรยังไงเนี่ยครับผมใต้ท้อง เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้เพื่อนๆดูว่าตำแหน่งตรงไหนนะ ตามจุดที่ลูกศรชี้เลยครับ มันจะมีเหมือนเป็นคราบน้ำยาซึมๆออกมา เป็นสีออกฟ้าๆครับผมคิดว่าน้ำยาหล่อเย็นนั่นแหละ แต่มันซึมไม่เยอะ แล้วก็ปริมาณตรงไอตัวหม้อพักไอน้ำยาหล่อเย็นนะครับ มันก็ไม่ได้หายไปเยอะไง ผมก็เลยไม่ได้ซีเรียส แต่ว่าไหนๆมันก็ยังอยู่ในประกันนะเนาะ ก็เลยเดี๋ยวไปให้ช่างเขาเช็คดีกว่าว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร เพราะเคยเข้าไปในเพจกลุ่มอะครับ เขาบอกว่ามันเป็นที่อาจจะเป็นนะ อาจจะเป็นที่ซีลยางอะครับผม มันเสื่อมสภาพ ก็คือเปลี่ยนซีลโอริงอะครับ ก็หาย แต่ว่าอันนี้เอาชัวร์ๆก็คือไปที่บิ๊กวิงดีกว่า เพราะรถเราอยู่ในประกันอยู่ ถ้ามีปัญหาอะไรมันก็ยังอยู่ใน 2 ปีอะครับ นี่ขนาดแดด 10 โมงนะครับ ยังขนาดนี้ <laughs> ช่วงนี้อากาศเมืองไทย โอ้โห เอาเรื่องเหมือนกันครับ เห็นใจคนออกทริปช่วงนี้เลยครับ โอ้โห รับรอง เปียกแน่เลยถึงจุดหมายปลายทาง แต่ก็สนุกนะครับ อย่างว่าใจรักสองล้อ ร้อนทนได้ครับ ฝนทนได้ แต่ไม่ได้ขี่ทนไม่ได้ครับ <laughs> วิ่งเส้นนี้นะครับ ถ้ามาจากฝั่งรามอินทรานะครับ เราต้องไปยูเทิร์นนะครับ ตรงหน้าเซ็นทรัลอีสต์วิวนะครับผม ผมมาชอบเลย รอบที่แล้วก็เลยข้ามสะพานไปอีก ไปยูเทิร์นนู่นเลยครับ รู้สึกจะเหม่งจ่ายนู่นหรือมั้ง ถ้าจำไม่ผิด <laughs> ไกลไปอีก ขนาดมาตั้งหลายรอบแล้วยังหลงๆลืมๆเลย นี่ก็ต้องมองขวาตลอดเลยครับ กลัวจะเลยอีก โอ้โห ซ้ายมือครับ เพื่อนๆ เฟอร์รารี่ <laughs> สวยงาม แอร์เย็นฉ่ำ แถมเท่อีกต่างหาก <laughs> ไปครับ ไปกันต่อ ขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับ เรื่องท่อไอเสีย มีเพื่อนๆคอมเมนต์มาถามเยอะเหมือนกันว่าเปลี่ยนท่อแล้วน้ำมันเครื่องมันหายไหม รอบมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อันเนี้ย 18,000 กิโลแล้ว ผมเปลี่ยนตั้งแต่รู้สึก ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ ผมถอยรถมา 1,000 หรือ 2,000 กิโล ผมก็เปลี่ยนท่อแล้วอ่ะ แล้วก็เกณฑ์น้ำมันเครื่องครับ มันก็ลดนะ คือพอท่อมันโล่งใช่ไหมเพื่อน ขี่ไปอ่ะมันลดอยู่แล้วแหละ เราก็ต้องคอยสังเกตคอยเติม ก็ผมอ่ะจะอยู่ประมาณสัก 20 วันถึง 1 เดือนนะครับ แล้วก็เติมน้ำมันทีหนึ่ง ก็คือคันนี้มันใช้ตัว 10W30 มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิด นั่นแหละ แล้วก็ตอนเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์ใช่ไหมครับ ผมก็สั่งเพิ่มมาอีกขวดหนึ่ง ก็คอยเอาไว้เติม แล้วก็ดูตรงตาแมวครับ ข้างๆว่ามันถึงครึ่งหนึ่งไหม ถ้ามันต่ำกว่าครึ่งผมก็เติม ถ้ามันต่ำกว่าครึ่งผมก็เติมอย่างเงี้ยครับ ก็ไม่มีปัญหานะเพื่อน ก็คือน้ำมันเครื่องอะไรตรงเครื่องตรงฝาตรงอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้เยิ้มไม่ได้ไหลครับ ก็คือผมว่าไม่มีผลกับเครื่องอะ แต่ว่าช่วงจุดระเบิดช่วงอะไรอย่างเงี้ย บางทีมันอาจจะมีไอน้ำมันแหละที่มันออกมา เพราะว่ามันโล่งจัดไง ก็แนะนำถ้าเพื่อนๆเปลี่ยนท่อที่มันเป็นโล่งๆอะนะครับ ก็แนะนำให้ลองเช็คน้ำมันเครื่องสม่ำเสมอด้วย เพราะว่าถ้ามันแห้งอะมันอันตราย เดี๋ยวเครื่องมันความร้อนสูงแล้วมันจะมีปัญหากันโอเคครับเพื่อนๆนี่เรายูเทิร์นนี้นะครับ ก็คือยูเทิร์นตรงหน้าเซ็นทรัลอีสต์วิวเลยครับ แล้วก็ยูเทิร์นเสร็จปุ๊บก็ชิดซ้ายไว้ เพราะว่ามันจะถึงโชว์รูมไทอัมก่อน แล้วก็โชว์รูมบิ๊กวิง มันอยู่ห่างจากเซ็นทรัลไม่ไกลมาก เพราะถ้าวิ่งขวาเดี๋ยวจะตีซ้ายลำบากครับ รถค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็วิ่งเร็วด้วยตรงนี้ถ้าถนนโล่งๆนะครับ เดี๋ยวพยายามชิดซ้ายไว้ แล้วก็อีกเรื่องนึงครับไอตัวกระจก ผมเปลี่ยนจากกระจกข้างหน้าครับมาเป็นกระจกปลายแฮนด์ แล้วไว้ด้านล่างมีเพื่อนๆคอมเมนต์ถามมาเยอะเหมือนกันว่ามันมองเห็นไหมจริงๆมันมองเห็นนะเพื่อนๆดีกว่าไม่ใส่เยอะเลย แล้วก็อย่างหนึ่งหน้ามันก็โล่งด้วยผมว่าสวยนะตอบโจทย์อยู่เหมือนกันครับแต่ถ้าจะให้เห็นเหมือนกระจกเดิมที่ติดรถเลยอันนั้นคงไม่ใช่หรอกถ้าตีกระจกเดิม 80% 90% เงี้ยไอตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณสัก 60% ก็ดีกว่าเหลียวหลังไม่มองอ่ะเพื่อนๆ <laughs> โอเคครับเนี่ยถึงบิ๊กวิงแล้ว ก็มีเจ้าหน้าที่มาโบกเหมือนเดิมแล้วก็รถสวยๆก็จอดเรียงกันไปหมดเลย วันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเจอรถ แข่งหรือเปล่าเพราะว่านี่ไงครับเต็มเลยรถแข่ง มาทีไรก็เจอตลอดแล้วก็ หลงรักตลอด <laughs> มีแต่ตัวพันสวยๆทั้งนั้นเลยแฟริ่งครับยางใหญ่ๆ แล้วก็แบนโค้งมาจนแบบขอบยางนี่ เกลี้ยงหมด <laughs> โอเคครับเพื่อนๆมาถึงก็เตรียมเอกสาร เหมือนเดิมคู่มือ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ครับมารับแล้วก็ แจ้งรายละเอียดเข้าไปก็ เดี๋ยวผมสรุปหลังจากจบนี้แล้วกันเนาะเพื่อนๆว่ามันมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างแล้วก็ต้องทำอะไรเพิ่มเติมบ้างเพราะของผมมันมีเสริมก็คือไอตัวน้ำยาหล่อเย็นที่บอกว่ามันซึมครับเผื่อเขาจะแก้ไขนู่นนี่นั่นให้เดี๋ยวผมแจ้งรายละเอียดหลังจากที่ส่งถึงมือช่างแล้ว เนาะโอเคครับ โอเคครับเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วรถเรา ก็รายละเอียดค่าใช้จ่ายเดี๋ยวผมแนบเป็น ไปเสร็จให้ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็เช็คระยะ 18,000 กิโลรอบนี้นะครับที่สำคัญหลักๆเลยก็คือ มีเปลี่ยนไส้กรองอากาศก็297 บาทแล้วก็มีค่าแรงครับ maintenance อยู่535 บาท แล้วก็ส่วนน้ำมันเครื่องครับช่างเขาถามว่าเราจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้คือมันอยู่ในระยะ 18,000 เนี่ยจริงๆผมคิดว่า ผมอาจจะไปเปลี่ยนข้างนอกแต่ตอนนี้คืออยากลองตัวน้ำมันเครื่องที่เป็นของ Honda ที่เป็นตัวใหม่ครับที่ออกมาก็คือ 10W40 แต่ตัวนี้ตั้งใจว่าจะทำคลิปแล้วก็เปลี่ยนเองที่บ้าน ก็ EP หน้าคงเป็นการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับก็เลยยังไม่เปลี่ยนที่ศูนย์แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ ช่างเขาแจ้งว่าไอ้ที่ผม แจ้งเพื่อนๆไปก่อนหน้านี้ที่ว่ามันมีเหมือนกับน้ำมัน น้ำยาหล่อเย็นสีฟ้าๆครับมันซึมออกมาช่างเขาบอกว่าเขาลองคลายน็อตแล้วก็ขันอัดปอนให้เหมือนเดิมแล้วก็เดี๋ยวลองไปใช้ดูว่ามัน มีปัญหาอยู่ไหมเพราะว่าเขามาเทสอ่ะเขาบอกว่ามันก็ไม่ซึมแล้วมันเหมือนฟีลประมาณว่าน็อตมันคงคลายแล้วปอนมันคงไม่ถึงครับค่าปอนค่าความแน่นนะครับ ก็เดี๋ยวไปลองดูแล้วเดี๋ยวยังไงผมอัปเดตอีกทีนึงส่วนบิลค่าใช้จ่ายวันนี้นะครับยอดรวมทั้งหมดเลยอ่ะมันคือ832บาทแต่ว่ามันมีส่วนลดอยู่29บาทกว่าๆแล้วก็โดนแวตโดนนู่นโดนนี่ก็เท่ากับเฉลี่ยก็ขึ้นแหละครับ รวมแวตรวมอะไรหมดแล้วก็คือ832บาท แล้วก็เจ้าหน้าที่เขามีแจ้งเพิ่มเติมนะครับว่าเหมือน เช็คครั้งต่อไปครับ ตัว 24,000 ต้องเช็ควาล์วด้วย น่าจะหลายตังค์อยู่ <laughs> บิลนี้ก็เดี๋ยวถ้ามาเช็คยังไงเดี๋ยวผมทำ เป็นคลิปสรุปยอดให้อีกทีหนึ่งว่า 24,000 กิโล มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับพร่ำเพ้อไปเยอะหน่อย ก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เดี๋ยว EP หน้ามาดูกันครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนเองแบบบ้านๆ โอเคครับสวัสดีครับ